สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีปริศนาคำทายนะคะสิบผลไม้อะไรเอ่ยนะคะ มาให้เราช่วยกันทายดูนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีภาพนะคะ แล้วเราก็จะจับเวลา สิบ วินาทีนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยตอบให้ทันนะคะ ว่ามันคือผลไม้อะไร พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย มาดูคำแรกนะคะ ฉันคือผลไม้อะไร รูปนี้คืออะไรคะ นี่นาฬิกาเดินแล้วนะ อ่ามีมีตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ แล้วอะไร อ่า หมดเวลา คำนี้คือคำว่ามะระกอนั่นเอง เห็นไหมคะ ภาพแรกเป็นม้า ภาพที่สองเป็นลา และที่ภาพที่สามเป็นกอหญ้า เป็นยังไงคะ ตอบกันได้หรือเปล่า อ่า ถ้าใครตอบผิดนะคะ เดี๋ยวไปแก้ตัวในข้อที่สองนะคะ อ่า ข้อที่สองนะคะ ดูนะคะ อ่า เวลาเริ่มเดินแล้วนะคะ สิบวินาทีนะคะ อ่า เป็น มีรูปอะไรคะ มีรูปอะไรเอ่ย อ่า อ่า ตอบกันได้ไหมเอ่ย หมดเวลา คำนี้คือคำว่า สับปะรดนะคะ อ่า อันนี้ภาพแรกก็คือภาพหมูสับเนาะ ภาพที่สองคือภาพปลา ภาพที่สามคือรถใช่ไหมคะ ก็เป็นสับปะรดนะคะ ซึ่งสะกดถูกต้องตามด้านล่างนี้นะคะ ไปดูกันต่อเลย ภาพที่สามนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย อ่า อ่า หมดเวลา ภาพนี้คือคำว่า กล้วยหอมทอง มันกล้วยหอมทองตรงไหน อ่า มาดูนะคะ รูปแรกเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปกรวย ภาพที่สองเป็นรูปหัวหอม ภาพที่สามเป็นรูปทองคำใช่ไหมคะ ก็เป็นคำว่า กล้วยหอมทอง ต่อไปภาพที่สี่ อ่า ภาพนี้มีสองพยางค์ สองพยางค์ อันนี้อะไรคะ เขากำลังทำอะไรอยู่ และนี่คืออะไร อ่า อ่า จะหมดเวลาแล้ว หมดเวลา ภาพนี้คือคำว่า ลิ้นจี่นั่นเอง อ่า เห็นไหมคะ นี่เขาแลบลิ้นออกมา แล้วก็อันนี้เป็นข้าวจี่นะคะ ของทางอีสานจี่แปลว่าย่างนะคะ ก็เป็นคำว่า ลิ้นจี่ ต่อไปคำนี้คือคำว่าอะไรคะ นี่มีมาให้พยางค์หนึ่งแล้ว และนี่มือเขากำลังทำอะไรอยู่ ติ๊กตอก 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 หมดเวลา คำนี้คือคำว่า ระกำนั่นเองนะคะ มือเขากำแน่นเลยนะคะ ต่อไป ภาพนี้นะคะ ภาพนี้มีสองพยางค์ อันนี้คือตัวอะไรคะ นกสีดำๆนี้เรียกว่าตัวอะไรคะ และตอนนี้นี่เป็นยังไงคะ ทำไมมีผู้หญิงสองคนเกิดอะไรขึ้น หมดเวลา ภาพนี้คือคำว่า กระท้อนนะคะ อ่า กระท้อนนะนี่กา นี่ภาพสะท้อนนะคะ ก็เป็นกระท้อนนั่นเอง ภาพที่เจ็ดนะคะ ภาพที่เจ็ด อ่าอ่าอ่าอันนี้สามพยางค์สามพยางค์มีรูปอะไรบ้าง มีรูปอะไรบ้าง มีรูปอะไรบ้าง หมดเวลา ภาพนี้คือคำว่า เสาวรสนะคะ นี่ภาพแรกเป็นเสาใช่ไหมภาพที่สองเป็นวออ่ารู้จักวอไหมคะลูก อ่าและอันนี้ก็คือรสรวมกันเป็นเสาวรสนะคะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ อ่าอันนี้ภาพที่แปดนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ และอันนี้คือขวามือคือรูปอะไร ติ๊กตอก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  หมดเวลา ภาพนี้คือคำว่าลำไยนั่นเองนี่นะคะเขากำลังรำอยู่แล้วก็นี่ ตัวของแมงมุมชักใยนะคะ แล้วก็รวมกันเป็นลำไย ต่อไปภาพที่เก้านะคะ ภาพที่เก้าอะไรคะนี่นี่มีรูปนี้มาอีกแล้ว แล้วก็อันนี้คือคำว่าอะไรคะมีสองพยางค์สองพยางค์ อ่าหมดเวลา นี่คือคำว่า กล้วยไข่นั่นเอง มีกล้วยกับมีไข่นะคะ ก็กะรวมมาเป็นกล้วยไข่นะคะ และมาดูคำสุดท้าย โอ้คำนี้ง่ายมากๆเลย อันนี้รูปอะไรกับอะไรคะ มีสองพยางค์สองพยางค์ สองพยางค์เร็วๆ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 ตอบได้หรือยัง อ่าหมดเวลา ภาพนี้คือคำว่ามะม่วงนะคะ ก็มีม้ากับสีม่วงนะคะ ก็รวมมาเป็นมะม่วงนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอบถูกกันทั้งหมดกี่คำนะคะ ช่วยเม้นต์มาให้ดูหน่อยนะคะ ว่าดูคลิปแล้วเราตอบถูกกันทั้งหมดกี่คำ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ